오!
สาม สอง หนึ่ง ไป popping candy
와!
เป็นของปลอมแต่อร่อย อันนี้ดีที่สุดเลย สอง
สองสาม
มัลทีเซอร์ ทั้งสองอย่างเหมือนกัน
มันทีเซอร์ปลอมนี่นา เฮ้ย
โอ้ นี่
หนึ่งสอง
ซ้ำ
สาม
오!
ฮับบ้าบับบ้า
오!
นุ่มๆสุดๆไปเลยอะ
หมากฝรั่งจริงเหรอ
สองสามคินเดอร์จอย
แปลกจังเลย
กรุบกรุบกรอบกรอบ
ไม่เห็นได้รสอะไรเลย
โอเคไหม
โอเค
เยลลี่ลูกตา
ถึงจะเปรี้ยวแต่ก็อร่อยนะ
เปลือกมันแปลกๆแฮะ ไม่มีแยมอ่ะ เธอกินสิ
มันอืยๆนะ หนึ่งสองสาม
มาการอง
แข็งจังเลย เปิดฝาได้แล้ว
오!
ดินสอสี
ช็อกโกแลต แข็งจังเลย ลิปกลอสนี่ ชุ่มชื้นดีจังเลย หนึ่งสองสาม
สวยจังเลยแฮะ หัวใจ
오!
ดูนี่
야, 야!
ลูกกวาดล่ะ ลูกกวาด
오!
ยางรัดผม
ขอด้วย แปลกจังเลยหมากฝรั่งนี่นะ
오!
หนึ่งสองสาม
이?
ฮาริโบแหวนเหรอ
오!
สวยละสิ
สวยจัง
บ๊ายบาย
แข็งจัง